บัณฑิตพึงเพ่งโทษตนเอง ปีนเหนื่อยไปโทษภูเขาทำไมอะเกิดความมืดไฟดับเสือกด่าตะเกียงถูกเหรอ มันก็จุดตะเกียงสิ
แค่คิดว่าจะไปปีนเอเวอเรสต์นะพี่หนึ่งพี่บ้ามาก
พี่อาจจะ
พี่บ้ามาก
คนก็ถามว่าโอ้โหคุณหนึ่งคุณนี่แข็งแรงมากไม่พี่เป็นคนมีลูกบ้าพี่ก็จะแบกของหนักๆไปขอตึกใบหยกขึ้นนะฮะโดยการไต่
กระดูกสันหลังทรุด
สุดที่ตัวเตี้ยลงไป2เซนนะเซนกว่า2เซนนะ
ในช่วงตลอดระยะเวลา6ปีที่เตรียมตัวนะฮะเป็นการไปปีนภูเขานู้นภูเขานี้ด้วย
ครับ ใช่ครับแล้วก็ไปไอแลนด์พีคเลือดมันไหลออกมาจากปากและไหลออกมาจากจมูกหนุ่มใช่ไหมมันมีแบบว่ากระโดดพุ่งลงมาหรือทะเลาะกันเพราะไม่เคยไปครั้งแรกในชีวิต
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกครับ ผมไปกับพี่ชายของผมคนหนึ่งครับเขาเป็นคนไทยคนแรกที่พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกมาแล้ว สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับน้องหนุ่มครับครับ
พี่หนึ่งวิทิตนันท์ครับ โอ้โหพี่ กว่าจะตามพี่จนเจอนะ
ครับโอ้โหสวนไปสวนมาสวนไปสวนมาเจอกันตามที่ต่างๆครับผม
ครับผม <laughs> ครับพี่หนึ่งครับ ในวัยเด็กเนี่ยเป็นคนชอบแบบผจญภัยอะไรไหมพี่
พี่เป็นเด็กสนที่พี่ชอบเล่นกีฬาไปเที่ยวกับพ่อแม่ทั่วๆไป คือชอบไปเที่ยวนะแต่ว่าถ้าผจญภัยแบบตั้งใจจะฝึก train ร่างกายเพื่อไป trekking เพื่อไปเดินป่าอย่างเงี้ยไม่เคยเลยครับเดินป่าในเมืองไทยพี่ไม่เคยทำเลยครับ
แล้วยอดเขาที่ว่าในเมืองไทยเนี่ยที่ว่าสูงที่ว่าอะไรเนี่ยก็ไม่เคยไป
ไม่เคยเลยครับ
เหรอ
จนทุกวันนี้มีเพื่อนแซวเอ้ยแบบเคยไปป่ะภูกระดึงไม่เคยไม่ต้องแซวหรอก <laughs> คือความจริงอาจจะมีครั้งหนึ่งพี่ไปดอยมูเซอร์คือตอนนั้นเรียนจบมาใหม่ๆก็มีรุ่นพี่ชวนไปเที่ยว
อ๋อ
แล้วก็บ้าถ่ายรูป
เข้าใจ
เขาบอกเนี่ยไปไหมข้ามดอยไปเนี่ยนิดเดียวเดี๋ยวไปเจอกระเหรี่ยงคอยาว
ครับ
ความรู้สึกโอ้โหเราก็คิดนะว่าเฮ้ยกระเหรี่ยงคอยาวแบบเดี๋ยวก่อนนะฮะไม่เป็นแบบกระเหรี่ยงคอยาวแบบจัดตั้งไหมที่ไปถ่ายรูป แบบนักท่องเที่ยวไปเขาบอกไม่ไม่อันเนี้ย
ของจริง
ของจริง ไปยังไง พรุ่งนี้เช้าออก6 โมงสักบ่าย 2ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวก็เดินกลับสบายๆพี่ก็คิดคำนวณ6 โมงถึงบ่าย 2โอ้ 7-8 ชั่วโมง เขาบอกแต่ว่าสบายๆนะชิวๆกินข้าวไปด้วยเดินดูต้นไม้ถ่ายรูปไปด้วย ป่าไม้เป็นคนพูด
ฮะ
พี่ก็คิดในใจเอาวะ8 ชั่วโมงไม่เป็นไรหรอกไปเรื่อยๆชิวๆ
ครับ
หนุ่มเชื่อไหมฮะ บ่าย 2เนี่ย ถึงประมาณครึ่งทางฮะ
กิโลแมวแล้วล่ะ
กิโลแมวแล้วเขาก็ถือปืนไปนะมีอะไรมัน2คนแล้วพวกพี่ 3-4 คนพี่แบบเหนื่อยแทบขาดใจอ่ะพี่ในใจพี่คิดในใจว่าโหนี่มึงหลอกกูมาทำไม คือแบบหรือว่าไอ้เพื่อนก็แย่พี่ก็แย่
กูแค่อยากถ่ายรูป
จะถ่ายรูปแล้วไปถึงบ้านกะเหรี่ยงคอยาวอะฮะ
ครับ
6 โมงเย็น
ครับ
แสงจะหมดแล้ว
ครับ
แล้วกะเหรี่ยงเขาเข้าบ้านนอนแล้วอะ
อืม
แล้วอ้าวทำไงอะเขาบอกอ้าวก็กลับบอกพี่เดินกลับไปผมไม่เอานะไม่ไหวบอกไม่เดี๋ยวโทรศัพท์ตามคนมารับ
ครับ
ก็มีรถมารับ จากตรงที่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวฮะไปที่เราพักนะฮะหนุ่ม10
ครับ
นาที ด้วยรถ
เอ้า ด้วยรถ10 นาทีแล้วเราให้เราเดินอ้อมป่าข้ามเขา
นั่น ข้ามเขาแล้วพี่ถาม
ครึ่งวัน
บอกพี่ทำไมไม่มารถบอกอ้าวก็เห็นน้องอยากถ่ายรูปไงก็เลยให้ถ่ายสน2 ใบสน3 ใบบอกพี่
เออ
ณวันนั้นปวารณาตนเลยว่าอะไรเกี่ยวกับภูเขาพี่ไม่เอาครับ
เหรอ
เพราะมันเหนื่อย
ไปครั้งเดียว
ครับ
ในเมืองไทย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ภาวนาว่าไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วครับไม่เอาอีกแล้วครับ
โหพี่แล้วทำไมถึงได้แบบ มีความคิดที่จะไปปีนเขาเอเวอเรสต์ครับพี่คือเอเวอเรสต์เนี่ยมันอันตรายมาก
ใช่
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบคนละโลกเลย
คนละโลกคนละโลก
คนละโลกเลยนะ
ก็ต้องบอกหนุ่มว่าจริงๆได้มีโอกาสเผยแพร่
ครับ
เรื่องความคิดอันนี้เนาะ
ครับ
ว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนบ่อยๆนะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่าพี่มีแรงบันดาลใจหลักเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เลย
ครับ
เพราะว่าอยากจะไปถือพระบรมฉายาลักษณ์ไว้บนยอดเขานะนั้น
เรื่องของความอยากจะไปชูรูปของในหลวงรัชกาลที่
ครับ ครับ
9มันทำให้พี่ก้าวข้ามผ่านทุกอย่างถูกไหมพี่
ใช่
ร่างกายเราก็ไม่ได้เป็นแบบว่านักกีฬาอาชีพ
ไม่ใช่นักกีฬาไม่ใช่เลยครับ คือ normal fit ไม่ฟิตด้วยแต่ว่าพี่เตรียมตัว6 ปีครับหนุ่ม
บอกท่านผู้ชมก่อนนะพี่หนึ่งเนี่ยทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะ
ครับ
ทำ production เป็นผู้กำกับทำโฆษณาทำละครทำอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ในวงการกีฬาหรือเป็นทหารหน่วยซีลเลยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เลยฮะ
พี่เตรียมตัว6 ปีทำอะไรบ้างพี่
ก็พี่ทำ2อย่างคือ1หาความรู้แล้วก็เตรียมตัวการหาความรู้ของพี่ก็คืออ่านหนังสือนะ
ครับ
สมัยนั้นนะครับหนุ่ม YouTube มันยังไม่มีเลย
ไม่
มันไม่มีจะไปหาอะไรมันเพิ่งเริ่มเอง
มีพี่ใช่ search อินเทอร์เน็ตนะเต็มที่
เต็มที่
search อินเทอร์เน็ต
แล้วก็ข้อมูลก็น้อยมากนั่นพี่ก็จะหาได้จากหนังสือ
ครับ ครับ
คือข้อหนึ่งอะหนุ่มพี่เป็นคนมีลูกบ้า
ครับ
สมมติว่าพี่อ่านเขาบอกว่าเอ้ยเชอปาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้เชอปาคือชาวเป็นคนเนปาลแหละ
ครับ
แต่เมื่อสมัยโบราณเนี่ยเขาอพยพมาจากทางทิเบต
ครับ
นะแล้วเขาก็เป็น เหมือนชนเผ่าเหมือนม้งเหมือนกะเหรี่ยงนี่นะครับแต่เผ่าเชอปาเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
โอเคเชอปาเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถพิเศษคือว่าร่างกายเขาเนี่ยเขาเกิดในที่สูงนะ
ครับ
ฮีโมโกลบินเขาจะเยอะกว่าเรา
ครับ
เนาะแล้วก็ปอดเขาก็จะจุอากาศได้เยอะกว่าเรา
ครับ
เวลาอ่านหนังสือเขาก็จะบอกว่าเชอปาคนนี้เก่งอย่างนี้เชอปาคนนั้นเก่งอย่างนั้นเขาบอกให้ทำอย่างนี้พี่อ่าน ข้อมูลเสร็จปุ๊บ ไปหามันเลย
ที่ไหน
ที่เนปาล
ไปหาที่เนปาล
ไปหามันเลยลูกบ้าอ่ะแต่จะมาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยไปสู้ไปเจอตัวมันเลยไหม
โอ้โห ตัวจริงเลยนะ
ก็ ไปเลย
ไปเลย
แล้วก็ไปด้วยกันค่อยๆหาเอเย่นแล้วก็อีเมลไปหาเขาแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยววันฉันจะโทรไปหานะ
ฮะ
ก็โทรไปก็บอกเขานี่โทรมาเนี่ยจากเมืองไทยนะโทรมาไม่ได้จะซื้อทริปอะไรหรอกนะโทรมาจะไปหาได้ไหม
อยากรู้จัก
แต่รู้จักไอ้เชอปานั้นงงอยากรู้จักทำไม
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
มันก็งงแต่มาบอกไม่เป็นไรมาเลยมาเลยก็บินไปคุย
ไปขอคุย
ไปขอคุย
คุยอะไรพี่
ก็ไปคุยว่าทำยังไงจะปีนแล้วเชอปาเขาเก่งแบบนี้เขากินอะไร
เออ
เขาฝึกฝนยังไง
เอ้า
ก็คือพี่คิดว่าอย่างเงี้ยคือซึ่งนี่คือสไตล์พี่อะหนุ่ม
เออเออ
ก็ไปอยู่เขา 3-4 วันก็ไปศึกษาก็ไปดูเอ้ยอ๋อเขาเป็นอย่างนี้ชีวิตอ๋ออย่างงี้อ๋อ
ให้ชาวเชอปาพาไปที่บ้านแล้วไปอยู่กับเขา3-4
ใช่
วัน
ขอไปอยู่กับเขาเขาก็พาไปบ้านเขาก็นั่งรถไปนะแล้วก็เดินนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เดินนิดหน่อยนั้นก็เยอะเหมือนกันแบบโอ้โหแบบ
สู้มูเซอร์ได้ไหมสู้มูเซอร์
หมูเสือเยอะกว่า แต่อย่างคิดในใจว่าเฮ้ยเอเวอเรสต์ไม่น่าเท่าไหร่ว่ะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
เออ อ่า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 
ก็พอกลับมาแล้วก็เตรียมตัว
ครับ
แล้วก็ในหนังสือก็บอกว่าต้องฝึกยังไงพี่ก็ฝึกในการอ่านเริ่มต้นเขาบอกว่าเราต้องมีความแข็งแรงคงทนของกล้ามเนื้อนะ
ครับ
ต้องมี stamina นะ
ครับ
ต้องอดทนนะต้อง
อดทนอืม
มี endurance นะโอเคพี่ก็เริ่มเกิดมานะหนุ่มใช่ไหมฮะสมัยก่อนนะไปวิ่งกับเพื่อนๆนะรอบจตุจักร3
อืมอืม
กิโลอ่ะก็ตายแล้วนะคือขณะวิ่งอยู่เมื่อไหร่จะถึงวะเมื่อไหร่จะถึงวะพอถึง3
เออเออเออ
กิโลเสร็จนอนเลยอ่ะ
เออเออเออ
ไม่ไหวแต่พอตอนเริ่มฝึกอ่ะพี่ก็ต้องแบบค่อยๆ
ครับ ฝืน
ค่อยๆฝืน
ครับ
3 กิโลเป็น5 กิโลแรกๆอ่ะพี่วิ่งประมาณสัก5 กิโลเนี่ยแล้วพี่ก็ไปปีนคินาบาลู
ครับ
โคตาคินาบาลูในมาเลเซีย
มาเลเซีย
ฮะไปซ้อมก่อนอันนั้นเนี่ยเตรียมตัวไม่นานประมาณสัก 3-4 เดือน
อันนั้นประมาณกี่พันพี่
4,095 เมตรนะ
4,095 เมตรนะท่านผู้ชมก็คือว่าสูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปเนี่ยประมาณ4 กิโล
4 กิโล
ไอ้ตรงนั้นมีความยากไงบ้างพี่หนึ่ง
จริงๆมันความยากคือมันปีนแค่2 วันมันมีเวลาให้แค่2 วันเพราะว่าคนมันไปปีนเยอะฮะและพื้นที่ที่ให้พักมันน้อยเขาก็บังคับเลยว่าวันแรกไปที่เบสแคมป์
ครับ
ชื่อลาบัลลาตา
ครับ
สูง 3,300 มั้งฮะ
ครับ
แล้วก็วันที่2ขึ้นถึงยอดแล้วต้องลงไปข้างล่างเลย
ไม่อันตรายตรงนั้น
ไม่อันตรายมันก็จะมีบ้างเพราะว่ามันเป็นภูเขาหินปูนนะเป็นภูเขาหิน
อืม ครับ
พอข้างบนเนี่ยมันไม่มีต้นไม้คืออย่างเงี้ยหนุ่มครับสูง 4,000 น่ะมันไม่มีต้นไม้ละต้นไม้จะน้อยไม่มีละ
สมมุติเนี่ยคีนาบาลูนะผมเนี่ยร่างกายแข็งแรงแข็งแรงผมไปได้เลยไหม
ไปได้เลยคินาบาลูไม่ยาก
อ๋อคือคนทั่วไปไปสามารถปีนได้เลยขอให้มีใจ
ไปได้ ให้มีใจ
ไม่ได้น่ากลัวอันตรายอะไรขนาดนั้น
อาจจะมีแบบลื่นๆต้องมีจับเชือกขึ้นไปหน่อย
อืม
พี่เคยพาเต่าสมชายไป คุณเต่าของเราเนี่ย
เพื่อนรักผม
เพื่อนรักของคุณ มันต้องนินทามันนะว่า
ไหวไหมเนี่ยเต๋าอะ
เขาโอ้พี่ผมสปะ ไปแทบตายอ่ะไปหัวเข่าไง
เออเหรอ นักบอลนะนั่นน่ะ
นักบอล ก็พี่พาเขาไปคีรีมันจาโร
กี่พันพี่
5,895
ก็เกือบ6 โลนะ
เกือบ6 โล
ไม่เบานะอย่าบอกว่าเต๋าสมชาย
ถึง
ถึงมาแล้ว
ครับถึงครับ
โอ้เหรอแสดงว่า
ถึงมาแล้ว
ระดับ 4,000 5,000 เนี่ยถ้าคุณเป็นคนทั่วไปที่ฟิตหน่อย
ต้องฟิต
อึดหน่อยได้
ได้
อันนั้นไม่ถึงกับเสี่ยงอันตรายอะไรไอ้ที่ว่านี่อยู่ประเทศอะไรนะฮะ
คีริมันจาโรเนี่ยอยู่ที่ทันซาเนียประเทศทันซาเนียก็อย่างนี้ตอนนั้นไปคีนาบาลูนะครั้งแรกนะตอนคีนาบาลูเลยเนี่ยกว่าจะขึ้นถึงเหนื่อยมากตอนที่อยู่บนยอดคีนาบาลูคิดในใจบอกเฮ้ยเอเวอเรสต์มัน 8,848 แค่ครึ่งหนึ่งยังเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยเรากลับไปคงต้องทำอะไรมากกว่านี้เยอะคือคีนาบาลูเนี่ยกลับมาจากวิ่ง5กิโลวันหนึ่งอ่ะเราต้องวิ่งให้ได้สัก8กิโล
อันนั้นอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้โห ไม่น้อยนะ
ตั้ง เป้านะวิ่งไปเรื่อยๆแล้ววิ่งแล้วก็คิดว่าเอาวิ่งให้ได้แล้วก็ไปวิ่งสนามที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2พี่ก็ไปวิ่ง
วิ่งไปเรื่อยๆ ครับ แถวบ้านผม
แต่ว่าผมพี่เป็นศิษย์เก่าไง อาจารย์เขาก็ถามให้มาใหม่เนี่ยเขาก็พี่รู้จักพวกอาจารย์เปล่าอาจารย์ผม
ครับครับ
รักษาสุขภาพไม่กล้าบอกเขาอายเขา
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกแล้วลงสนามโรงเรียนนะฮะสนามฟุตบอลเนี่ยมันจะเวลาลู่เนาะรอบๆอ่ะ
400 เมตร
มันจะเป็น400 เมตรแต่พี่ไม่รู้โรงเรียนพี่500กว่า เพราะว่าสนามเนี่ยมันเล็กเข้าไปแล้วมันมีช่องว่าง
ใหญ่กว่ามาตรฐาน
มันใหญ่กว่ามาตรฐานพี่ก็วิ่ง กัดฟันให้ได้20รอบอ่ะโดยที่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่วิ่งทั้งหมดวิ่งวันละ10โล
เออ
ไม่รู้
เฮ้ยดีนะ
เพราะมันไม่รู้
กลับเป็นผลดีนะ
กลายเป็นผลดี
ด้วยความไม่รู้นะพี่นะ
ด้วยความไม่รู้แต่ว่าเวลามาวิ่งกับเพื่อนที่อื่นน่ะที่สนามจุ๊บที่จุฬาอย่างเงี้ย
ครับ
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยวะ เลยรู้สึกเอ๊ะหรือว่าเราแข็งแรงเนี่ย อันนี้ก็จะสลับวิ่งกับพี่ก็จะแบกของหนักๆก็คือพี่เอาน้ำมาใส่ถัง6ลิตรก็ใส่เป้เริ่มต้นก็ใส่แค่นี้ก่อนตอนนั้นนะทำงานเป็นฟรีแลนซ์ที่แกรมมี่
ครับ ครับ
ตึกซีมิก
ครับ
ก็เดินขึ้นชั้น40 44เดินค่อยๆเดิน เดินเดินขึ้น แล้วก็
แบกเป้ใส่น้ำ
แบกเป้ใส่น้ำแล้วก็ลงลิฟต์นะก็เอาให้ได้3รอบวันแรกรอบเดียวก่อน
ครับ ครับ
โหวันแรกเหนื่อยมาก ซ้ำจนมันเริ่มคล่อง
ครับ
พี่ก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกเป็น2ถังก็เป็น 12กิโลคือ 12ลิตรก็ค่อยๆไต่ไปให้ได้วันละ3รอบ
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นนะฮะโดยการไต่
ครับ
โดยการ เดินขึ้นไปเดินขึ้นแต่ลงนะลงลิฟต์เพื่อรักษาหัวเข่า
เดินขึ้น ครับ
แต่ว่าพอหลังๆมานะพอมันเริ่มคล่องแบบได้คืบจะเอาศอกนะ
ครับ
ไปขอตึกใบหยก เขาไม่ให้
จะเอา ไม่ให้
เขากลัวตายเขาบอกโอ้ยไม่มีใครมาปีนอย่างนี้หรอกไม่ให้ ก็เลยไปบันยันทรีแทน61ชั้น
บันยันทรีก็เป็นตึกอาคารสูงกันใช่ไหม
บันยันทรี ใช่ครับอยู่ตรงสาทร61 ชั้น
61 ชั้นอันนั้นเขาให้
ก็ ขอให้ GM เขาน่ารักมากเขาบอกเอางี้พี่ผมให้รผ.เขาไปช่วยพี่แล้วกันไปเดินกับพี่
แล้วเขาถามไหมว่าพี่ฝึกไปไหนเราบอกเขาไหมครับว่าฝ
ตอนนั้นพี่ต้องบอกแล้วเพึราะว่า
กว่าผมจะไปเอเวอเรสต์ครับอ๋อโอเค
จะไปปีนเอเวอเรสต์เนี่ย แล้วพอ
ฮะ
ความตลกของหนุ่มคือแบบรผ.เนี่ยเขาก็งงๆให้มาใหม่มาเดินรผ.ก็เห็นเอ๊ะมีแบกน้ำด้วยเว้ย2 ถัง12 กิโล
ครับ เออเออเออ
รผ.ก็เดินวันแรกเดินตาม
ครับ
วันที่3รผ.พี่ไปเองแล้วกัน
ผมไม่ตามเลย
เดี๋ยว ผมไม่ตามแล้วเดี๋ยวมีอะไรนะพี่เอาเบอร์โทรผมแล้วกัน ก็นี่แหละฮะก็คือ
ครับ วิธีการ
วิ่ง วิธีการวิ่งสลับ
อันนี้คือในช่วงตลอดระยะเวลา6ปีที่เตรียมตัวนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการเตรียมตัวร่างกายด้วยแล้วก็เป็นการไปปีนภูเขานู้นภูเขานี้ด้วยถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆอะพี่มา sprint ปีนตอนแค่ประมาณสัก ปีสุดท้ายแค่นั้นเอง
ปีสุดท้าย
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันต้องบอกตั้งแต่ไอเดียมาตั้งแต่45ก่อน 45 46 47 48 49 50 51 6 ปี
ครับ ครับครับ
แต่45เนี่ยไม่ได้ปีนนะมีแต่ซ้อมพอ46เริ่มไปปีนซึ่งไปคีเนบาดูลูกเดียวเลย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จากนั้น47 48เนี่ยก็หาสปอนเซอร์โหทิ้งช่วงไปนานแต่ว่า
ครับ
หาข้อมูลอย่างเดียว49ไปคือไปเนปาลแหละชื่อกาลาปาตา
กาลาปตา
เนี่ยอยู่ใกล้ๆ base camp
ครับ
นั่นคือครั้งแรกในชีวิตเลยครับหนุ่มที่พี่ไปเหยียบภูเขาไปหิมะจริงๆ
ฮะ
เขาเป็นทริปนะครับไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์แล้วก็ไปปีนยอดกาลาปาตาสูง
ครับ
5,545 ก็เป็นนักปีนเขาจริงๆเขาก็ถือว่าไม่สูงแต่มันก็สำหรับพวกที่ไป trekking เนี่ยก็ต้องถือว่าโอ้โหอันนี้มันก็
เฮ้ยแต่สำหรับผมเนี่ยมีหิมะแล้วนะมันมีความยากเย็นในเรื่องของความหนาวเหน็บแล้วก็ความอันตรายเพิ่มขึ้นมาแล้วนะหิมะเนี่ย
ข้างบน-25 -30 -25 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ โหท่านผู้ชมเอ้ย
ก็
โอ้โห
ใช่ไหมทีนี้พอพี่เอาแบกของไป
ครับ
เป้ของพี่หนักตั้ง30กว่าโลเอาทุกอย่างยัดเข้าไปนะโอ้โห ไปถึงที่เนปาลปุ๊บก็เชอปาที่พี่ไปอยู่บ้านเขาแหละ
ครับ ครับ ครับครับ
เขาก็เห็นเขาก็มาช่วยยกเขาบอกโอ้โหทำไมของหนักเงี้ยบอกไม่เป็นไรคนไทยเราอะเหลือดีกว่าขาด <laughs> เหลือขาด
เหลือดีกว่าขาด
คืออัดไปเต็มเลยเขาบอกเอางี้ ก่อนจะไปนะเขาบอกเนี่ยพี่ก็ไปอยู่กับมาดูก่อนก็มีเวลาที่กลับมาดูอีกหนึ่งวัน 2วัน
ครับ ครับ ครับ
บอกก่อนจะไปนะพรุ่งนี้ลองแบกนี่นะแล้วเดินเดินเนี่ยไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยแบกไอ้เนี่ยไอ้ที่ยูมาเนี่ยลองดูดิว่ายูสามารถแบกได้ถึงทั้งวันไหม
เนี่ย
พี่ก็ลองโอ้โหหนุ่มแบกไว้สักประมาณ3ชั่วโมงเริ่มเฮ้ยทำไมหลังมันแปลกๆวะสักประมาณหลังเที่ยงปุ๊บบอกไกด์ที่มาพาไปบอกนี่เอาไว้ในรถแล้ว
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหหนักจริง
แล้วพี่เอาอะไรไป30กิโลเนี่ย
30กว่ากิโลก็พี่ครับ
ทุกอย่าง
เสื้อผ้าไฟฉายกระป๋องอะไรที่มันอัดเข้าไปได้ฮะพอดีเป้เนี่ยเป้ใหญ่มากครับ 150 ลิตรอะไรเงี้ย
โอ้โห
160 ลิตรใหญ่มากเลย
เฮ้ยผมเคยเห็นเป็นเป้แบบที่ฝรั่งพวก backpack ที่ชอบเดินทางแล้ว
ฮะ
ทุกอย่างอยู่ในนั้นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่แบบเป้เท่าตัวคนอ่ะ
ใช่เนี่ยคล้ายๆเนี่ยอย่างนี้ก็ใหญ่ๆฮะแต่อันนี้ยังเล็ก
อ๋อแล้วสะพายหลังมัดที่นอนไว้ข้างใต้อะไรแบบโหแบบ
ใช่ใช่ พี่อย่างนั้นน่ะ
เออเออ
เสร็จแล้วพอเขาก็เอาของมากางดูเขาบอกโอ้โหนี่ทำไมยูเอาเสื้อไปเยอะเลยเนี่ย
เออ
ไป base camp เนี่ยใช้เวลาไป9วันนะ
เออ
กลับก็ประมาณ4วันเนี่ย
เออ
พี่มีเสื้อผ้าเนี่ย13ชุดเลยอะ
ก็คือครบทุกวันเปลี่ยนทุกวัน
ครบวันละชุดนะเขาบอ กนี่เขาเอาไปกันเนี่ยเสื้อข้างในภายในเขาเรียก liner นะ
เออ
ไป9วันเนี่ยเขาใช้ liner กันตัวหรือ2ตัวเองผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เหม็นดิเขาบอกมันไม่เหม็นหรอกบอกให้ฉันเหงื่อเยอะ
เออ
เขาว่าเอาไป3วันแล้วกัน
เออเออ
เขาค่อยๆเอาของออกเขาบอกว่าให้เลือก2อย่าง1เอาของออก
ครับ
หรือจ้างลูกหาบ
เฮ้ยนักเลงอย่างเราก็จ่ายดิพี่
2 เรานักเลงไม่มีตังค์นะ <laughs> แบบคือตอนนั้น150เองไม่กี่ตังค์หรอก
เออเออ แต่
แต่พี่รู้สึกกับโอ้โห200-300ยังไปกินของมันดีกว่าเหรออะไรเงี้ย
มันเป็นพันนะ
แบกดีกว่าก็เอางี้แล้วกันเอาของออก
ครับ
ไม่ต้องจ้างเขาบอกอ่ะโอเคเอาของออกเอาของออกนะลองเดินสักชั่วโมงได้ไหม2 ชั่วโมงลองดิ
ตอนนี้เหลือประมาณกี่โลแล้วพี่จาก30อ่ะ
เดิน เหลือ 20เดินไปสักชั่วโมงหนึ่งกลับมาบอกจ้างลูกหาบก็ได้นะ
ครับ
<laughs> เอาของใส่เหมือนเดิม
ตกลงจ้าง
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 แล้วหนุ่มครับแล้วกลายเป็นว่ามันเรื่องดีนะเพราะถ้าพี่ไม่จ้างลูกหาบมาบอกเลยตายเพราะไม่เคยไปไงครั้งแรกในชีวิต
ประสบการณ์ครั้งแรกกับภูเขาที่เป็นน้ำแข็งระยะประมาณ 5,500
ใช่ฮะ 5,500
เป็นไงพี่ครั้งแรกเป็นไงพี่
ที่ไปคาราปาตาเนี่ยพอขึ้นไปที่สูงๆแห้งๆเนี่ยเอ๊ะตื่นเช้ามา ทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหมอนที่นอนน่ะที่นอนที่ไปเราอยู่ตาม
เออ
tea house
ครับครับ
มันมีเลือดเต็มเลยพี่งงเฮ้ยเลือดมาจากไหนวะมัน 2-3 คืนน่ะพี่เฮ้ยทำไมหมอนมันมีเลือด
เออ
เฮ้ยเลือดมาจากไหนวะ
เออ
พี่ก็เอ๊ะมันมาจากไหนอะ
เออ
ออกมาตอนเช้าที่ tea house หนึ่งพอดีวันนั้นน่ะ มันรีบออกมาแล้วก็มันยังไม่ได้แปรงฟันเขาบอก ทำไมหน้าอยู่ปากอยู่เลือดเต็มหมดเลยอะปรากฏเลือดมันไหลออกมาจากปากแตกและไหลออกมาจากจมูก
เลือดกำเดา
จมูกข้างในมันแตกแล้วมันไหลเข้ามาในปากแล้วปากก็แตกด้วย
เออ
ไหลมาเต็มเลย
เกิดจากอะไรพี่นี่คือโรคความสูงเหรอ
มันแห้งฮะมันแห้งมากื
อ ม
แล้วไอ้อาจจะความดันข้างในอ่ะ
โห
คือแบบ
ตอนนั้นอุณหภูมิเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณสัก-15อะไรเงี้ยฮะ มันแห้ง
เอางี้ท่านผู้ชมนะง่ายๆนะถ้าไม่เก็ตนะ ตู้เย็นเราอะช่องฟรีซอะ
-4
-4
-4เอามือแหย่เข้าไป
ไม่นี่ -15 -15 โอ้แม่ง
-15 -15 ก็ -10 -10 -15 เลือดออก
เลือดออก แล้วไงพี่รักษาไงตอนนั้น
ก็ เขาก็บอกก่อนนอนน่ะให้ดื่มน้ำอุ่น
อืม อืม
ให้มันมีน้ำ โอ้โหแหมหนุ่มพอดื่มน้ำก็ปวดฉี่อ่ะ
เออ แล้วแม่งชุดแบบโอ้โหหนา
ก็ไม่อยากดื่มอ่ะ แล้วชุดแบบน่ะแล้วถุงนอนเนี่ย
เออ
แรกๆไป ใส่ชุดนอนเนี่ยว่ามันจะอุ่นตอนหลังๆทฤษฎีเขาบอกเฮ้ยคุณยิ่งใส่หนาๆเนี่ยร่างกายมันไม่หายใจ
อืม
คือร่างกายเราต้องหายใจนะ
อ่า
คือดื่มน้ำแล้วก็ไหลออกแล้วก็ดื่มเข้าไปก็ให้มันเวียน
อ่า อ่า อ่า
สาเหตุของโรค altitude sickness หรือโรคแพ้ความสูงเนี่ยมันมาจากที่ไตของคนเราเนี่ยมันพยายามจะทำงานให้คงที่ดังนั้นมันจึงเอาน้ำออก แต่การเอาน้ำออกเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าน้ำมันออกมาจากร่างกายเราเพราะเหงื่อมันไม่มีเพราะมันแห้งไงฮะแต่หนุ่มไม่รู้หรอกว่าหนุ่มมาสูญเสียน้ำคือ
ครับ ฮะถูกต้อง
dehydrate
ฮะ
เราไม่อยากฉี่แล้วก็ไม่กินน้ำ
ฮะ
พอไม่กินน้ำปุ๊บไม่ดื่มน้ำปุ๊บ ไตมันยังทำงานเหมือนเดิมอ่ะ
ฮะ
นั่นแหละเลือดจะข้นพอเลือดข้นเนี่ยมันไปเลี้ยงสมองไม่ได้มันก็เป็นสาเหตุข้อที่หนึ่งเลยของโรคแพ้ความสูง
โอ้โห
นะต้องดื่มน้ำตลอด
อืมนี่นะ
วันหนึ่งต้องอย่างน้อย4 ลิตรนะต้อง4 ลิตรเนี่ย
ต้องพยายามกินให้ได้
ต้องกินให้ได้
พอฉี่ก็ฉี่ไป
ฉี่ก็ฉี่ไปแต่ฉี่ปุ๊บเดี๋ยวต้องดื่มอีกแล้วนะเพราะฉี่มันออกไปแล้วอ่ะต้องดื่ม
ช่างมัน พี่โทษนะ
ฮะ
ไอ้อุณหภูมิ-20เนี่ยฉี่ออกไปมันแข็งเลยไหม
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
เพราะฉี่เรามีความอุ่นถูกป่ะพี่แต่น้ำอ่ะผมเคยเห็นในคลิปใน
ใช่ ใช่
YouTube ในอะไรอ่ะเหมือนเราถือน้ำอยู่เงี้ยเราสาดไปอย่างเงี้ยฟับเนี่ย
ใช่ สาดใช่ไหม
แข็งทันทีเลย
โอ้โห
เลิกฝันเลยไหมเอเวอเรสต์ตอนนั้น
คือตอนพี่เนี่ยมีความฮึดคือบางคนเขาอาจจะไม่อาจจะท้อแต่พี่แบบเฮ้ยมีคำพูดคำหนึ่งอ่ะจริงพระพุทธเจ้าทรงแสดงคำนี้บอกว่าบัณฑิตพึงเพ่งโทษตนเอง
ครับ อืม
ปีนเหนื่อยไปโทษภูเขาทำไมอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม ถูกไหม
เออ
เหมือนใช่ไหมไฟดับเกิดความมืดไฟดับเสือกด่าตะเกียงถูกเหรอ
เออ เออ
มันก็จุดตะเกียงสิมันก็จะไม่ต้องด่าโทษหนึ่งพี่งั้นกลับมาต้องฟิตซ้อม
ใช่ ครับ
ต้องฟิตซ้อม
โอ้ดีจังเลยก็นี่คือการฝึกฝนเรียนรู้นะครับในช่วงตลอดระยะเวลา6ปีที่เตรียมตัวนะฮะ
ใช่ ครับ
ไปปีนภูเขานู้นภูเขานี้ด้วยกี่ลูกพี่6ปีก่อนจะขึ้นเอเวอเรสต์เนี่ย
ใช่ครับ พี่ต้องเล่าให้หนุ่มฟังนิดนึงก่อนเนื่องจากการไปปีนของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ไปด้วยสตางค์ตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
หนุ่มใช่ไหมว่าปีนเอเวอเรสต์อ่ะอาจจะอย่างน้อยต้อง2 ล้านก่อนนะ2 ล้าน
2 ล้านเลยเหรอ
2 ล้านบาท
แล้วพวกเขาต่างๆที่ไม่ต้องเอเวอเรสต์ล่ะพี่
ก็เนื่องจากเมื่อกี้ที่บอกว่าพี่ไม่ได้ไปเงินส่วนตัวทั้งหมดหรอกเพราะพี่ทำเป็นรายการโทรทัศน์
ครับ ครับ
เพราะพี่ขอสปอนเซอร์จากเมืองไทยแล้วมันไม่ได้ไง
ครับ
พี่ก็เลยต้องไปทำรายการให้ที่ประเทศเวียดนาม
อืม
โดยความกรุณาของบริษัทกันตนานะกันตนาพี่ตั้ม
ครับ ครับ
พี่ตะช่วย
ครับ
ทำรายการกัน
ครับ
ดังนั้นมันก็มีโปรแกรมที่ว่าเราต้องไปปีนคินาบาลูก่อน
ครับ
ไปคิริมันจาโร
ครับ
แล้วก็ไปไอแลนด์พีค
ครับ
นะฮะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการฝึก
ครับ
แล้วแต่ละยอดเนี่ยมีหนุ่มถามเนี่ย
ครับ
ถ้าคินาบาลูก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับหลักหมื่นสมัยก่อนมัน ค่าปีนน่ะ
ครับ
8-9 พันเองหรือหมื่นต้นๆรวมๆค่าตั๋วค่าอะไรแล้วก็ไม่เกิน 20,000ไม่ยาก
ครับ ฮะ เพราะว่าอยู่มาเล
มาเลย
สบาย
แต่ถ้าแอฟริกาอาจจะเยอะหน่อยละอันนี้ก็ต้องเป็นหลักแสน
ครับ ไกล อืม
ก็อาจจะแสนนิดๆอะไรเงี้ยรวมค่าทริปค่าอะไรต่างๆนะฮะ
ครับครับ ครับ
แต่ถ้าไอแลนด์พีคที่เนปาลก็นั่นแหละก็แสนกว่าบาทอะไรเงี้ย
อ๋อไอแลนด์พีคนี่อยู่เนปาลอ๋อแต่เป็นยอดที่ต่ำกว่าเอเวอเรสต์ถูกไหมอันนั้นประมาณเท่าไหร่พี่
ในเนปาลนะ เอเวอเรสต์ 1,189 ครับ
เอาละ
ทีนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากพี่พอเป็นรายการ
ครับ
ทำให้ที่เวียดนามมันก็มีคน
ครับ
ออก
support
support เรา
ฮะฮะ
ครับพี่เนี่ยไปในฐานะหัวหน้าทีมด้วยนะเพราะว่าเป็นหัวหน้าทีมในการถ่ายทำเพราะเอามาทำรายการทีวีฮะ
ครับ ลูกทีมกี่คนพี่
ลูกทีมเนี่ยพี่ต้องเล่าก่อนว่ามันเป็นเรียลิตี้โชว์ซึ่งจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเขาสรรหา
ครับ
recruit คนน่ะทั้งประเทศเวียดนามเลย
ครับ ครับ
คัด ในการทดสอบความแข็งแรงแล้วก็มีข้อสอบวัดเรื่องจิตวิทยาเพราะว่าการไปปีนภูเขาพวกนี้เขาต้องเอาคนที่สติดีไปนะถ้าคนมีโอกาสสติแตกเขาไม่ให้
เฮ้ย
เพราะโอ้โหหนุ่มใช่ไหมมันมีแบบว่ากระโดดพุ่งลงมาหรือทะเลาะกันหรือแบบ คือต้องจิตใจดีมากฮะ
ก็ต้อง test ทางเรื่องจิตวิทยาด้วยถ้าคุณเป็น
ใช่
extreme มากๆไม่เอาโอ
ไม่เอาเพราะส่วนใหญ่จะไม่รอด
้ อืมอืม
ก็สุดท้ายก็คือได้ตัวแทนเนื่องจากมันเป็นรายการเรียลิตี้เนาะก็ต้องคัดออกเนี่ยเขาก็ได้ตัวแทนมา20คน
ครับ ครับ ครับ
20คนก็ไปปีนคินาบาลูคัดออก12เหลือ8ไปคิริมันจาโรแอฟริกาคัดออกอีก2 เหลือ6ไปไอแลนด์พีค
ครับ ครับ ครับ
พอไอแลนด์พีคปุ๊บคัดออกอีก2เหลือ4 ดังนั้นคนไปปีนเอเวอเรสต์กับพี่มี4คนผู้เข้าแข่งขันขอบอกว่าสุดท้ายแล้วนักกีฬาทีมชาติหมด
ครับ ครับ สุดท้ายเป็นนักกีฬาทีมชาติหมด
ใช่ฮะทีมชาติหมดเลย
ก็คือส่วนใหญ่แล้วร่างกายแข็งแรงทุกคน
โอ้โห คนที่แข็งแรงที่สุดเป็นนักฟุตบอลทีมชาติคนหนึ่ง ยิมนาสติกทีมชาติ2คนแล้วก็นักมวยทีมชาติอีกคนหนึ่ง
ทั้งหมดเป็นผู้ชาย
ผู้ชายหมด
ครับ
ในทีมเรามี6คือมีพี่เป็นหัวหน้าทีมนะซึ่งไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติและไม่เคยปีนเขามาก่อนนะฮะ
ครับ <laughs> นั่นน่ะสิ
แล้วก็อีกคนช่างภาพ National Geographic
ครับ
ซึ่งปีนเอเวอเรสต์มาแล้ว2ครั้งคนนี้ประสบการณ์เยอะ
โอ้ยเก่งมากนะโอ้
เก่งๆปีนมา 2
มีช่างภาพคนเดียว
คนเดียวที่ปีนเอเวอเรสต์มาแล้ว
โอ้โห
เขาจะรู้
อ่า
แล้วก็อีก4คนเป็นนักกีฬาทีมชาติเนาะ
ครับ
คนก็ถามว่าโอ้โหคุณหนึ่งคุณนี่แข็งแรงมากไม่ ผมไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ผมปรับตัวเก่งมาก
ถูกต้องคำนี้นะพี่นะ
ใช่ฮะ
ปรับตัวเก่งมากแล้วผมแถมให้อีกคำหนึ่ง พี่บ้ามาก
พี่อาจจะพี่บ้าคือพี่มุ่งมั่นอะไรแล้วเป็นคนแบบนี้พอศรัทธาแล้วพี่เอาวะ
พี่บ้ามาก พี่บ้ามาก ครับ ครับ
พี่ไม่คิดมาก
ครับ
ทำเลยก็ หนุ่มใช่ไหมช่วงที่พี่ซ้อมจะปีนเอเวอเรสต์พี่วิ่งนะ วันละ20
20 โล
แต่ว่าสัปดาห์หนึ่งวิ่ง3วัน
ถูกต้องพี่ต้องเบรกต้องพักนะไม่งั้น
ต้องเบรกแล้วก็มีไต่บ้าง ก็
ไต่นี่ซ้อมยังไงพี่วิ่งนี่เข้าใจคือวิ่ง20 โลก็หาที่วิ่งแล้วไต่ซ้อมไง
แต่ก็บัญญันทรีนะฮะกลับไปบัญญันทรี <laughs> แต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่า ไม่ต้องหนักเพราะตอนหลังหนุ่มใช่พี่ผิดพี่ทำทุกอย่างผิดมาตลอดเลย
ครับ
แบบ6กิโลใช่ไหมฮะถัง1ถังใช่ไหมน้ำอ่ะ
ครับ ครับ
6ลิตรเนี่ย
ครับ
2ถังก็12ก็เยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่เอา3เอา18 ปรากฏว่า
เออ
เอ๊ะทำไมซ้อมได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะ ทำไมมันนอนไม่ได้นะปวดหลังอ่ะหันไม่ได้เลยไปหาหมอหมอบอกโอ้โห
เออ เออ
คุณเริ่มหลังเสียแล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรมา
กระดูกสันหลังทรุด
สุด
โอ้นี่ไง
แล้วพี่ตัวเตี้ยลงไป2เซนนะเซนกว่า2เซนนะ เฮ้ยหมอบอกอ๋อไปบอกเอาผมไต่อย่างนี้เฮ้ยไม่ได้แล้วลงใช้คุณใช้รองเท้าอะไร ก็รองเท้ากีฬาเฮ้ยไม่ได้ คุณไม่ได้เลย
มันต้องใช้รองเท้าอะไรพี่
ต้องใช้รองเท้าที่มัน support เลยฮะรองเท้า trekking หนาๆเลยหรือรองเท้าที่
อ๋อเหรอ
ต้อง support เลยเพราะรองเท้า trekking เนี่ยมันจะมีแบบประเภทที่แบบว่าเวลาเราเดินเนี่ยฮะ น้ำหนักเนี่ยมันจะลงไปที่ฝ่าเท้าแล้วมันไม่เด้งกลับมาที่หัวเข่าไม่เด้งกลับมาที่กระดูกสันหลังมันสลายลงไปที่พื้นเลย
โอ้ เฮ้ยผมไม่รู้เลยเรื่องนี้อ๋อเหรอ
มันเป็นเทคโนโลยี มันถึงคู่ละ 7-8 พัน <laughs> จริง
เราเข้าใจว่าไอ้ support นุ่มๆของรองเท้ากีฬาที่เราใส่วิ่งมัน
ๆฮะ
work แล้ว
ไม่ work
ไม่ใช่มันสะท้อนกลับไปที่เข่า
ไม่ใช่ มันสามารถสะท้อนกลับไปได้
ตายแล้วเนี่ย
มันต้องเอาอันที่เจ๋งจริงๆฮะแล้วสำหรับ
อืม
trekking กับสำหรับวิ่งก็ไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็ต้องแบบให้มีการ
มีไหมที่นี่มีให้เห็นไหมพี่
มีฮะมี
มีให้เห็นไหม
ฮะมีฮะมีฮะ
นี่เหรอ
มีฮะหยิบได้เลยนะอย่างนี้นี่
นี่เหรออย่างนี้เหรอพี่อย่างนี้เหรออ่ะ
ใช่ฮะเนี่ยคู่นี้ก็ได้เลยฮะ
ไหนพี่ลองแนะนำหน่อยดิพี่มันยังไง
คู่เนี้ย เนี่ยอย่างเนี้ยฮะอย่างต้องดูอย่างหนุ่มดูเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสมมติตั้งแต่พื้นนะฮะ
ฮะ
กับยางตัวนี้กับยางที่เป็นช่องเนี้ยมันจะไม่เท่ากัน
ครับ ใช่ความนุ่มไม่เท่ากันนะความนุ่มไม่เท่ากัน
มันจะมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโหลดของหนัก
ครับ ครับ
ข้างหลังเวลาเราเดินส้นเท้าลงหรือส้นเท้าไปแตะเนี่ยฮะ
ฮะ
เริ่มต้นเนี่ย ของทุกอย่างที่อยู่บนหลังเนี่ยมันจะต้องวิ่งลงมาเจอที่ส้นเท้าก่อนใช่ไหมอันเนี้ยมันก็
ครับ
ซับแรงให้แรงมาลงไปที่พื้น
ครับ
แล้วมันจะไม่เด้งกลับเพราะมีอย่างตัวกลางเนี่ย
อืม
กันเอาไว้
เออ
ไม่ให้เด้งกลับเข้ามาและส่วน2ตัวนี้มันทำให้เกิดการยืดหยุ่น
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้นฮะ
บ้า โอ้โหท่านผู้ชมนี่นะ
บางทีเราไม่รู้
ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยพี่
เนี่ย หลังๆมามันทำพวกนี้หมดเลยฮะประเภท
โอ้
แล้วมันกันข้อการที่รัดข้อเนี่ยทำให้ แรงเนี่ยมันถูกปล่อยลงไปอย่างมีทิศทาง
ตรง
ตรง
อืม
แล้วมันก็จะแผ่ไปทั่วเท้า
อ๋อไม่ใช่ว่ามีประโยชน์แค่กันไม่ให้ข้อเท้าพลิก
เป็นต้น ครับไม่ใช่อย่างครับ
หรือว่าเพื่อเท่ๆ
ไม่ใช่เท่ๆครับไม่ใช่มันป้องกัน
ไม่ใช่นะโอ้ทุกอย่างมีประโยชน์นะโอ้ดีจังเลยพี่หนึ่ง
ใช่ ทีนี้เริ่มไปปรึกษาพวกวิทยาศาสตร์การกีฬาละแต่ไปถามอาจารย์นะฮะแต่นี่ก็เริ่มแบบเป็นจุดเริ่มต้นละว่าเฮ้ยต้องมีความรู้เรื่องร่างกายด้วย
ครับ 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 โอ้ดีจังเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการมีความกล้าอะไรต่ออะไรนะเรื่อง budget สำคัญ
สำคัญ
นะเพราะว่าไม่ใช่เงินน้อยๆนะพี่หนึ่ง
ใช่
สมมติหนุ่มคงกระพันนะอยากจะไปเอเวอเรสต์เนี่ย
อย่างน้อยต้อง2 ล้านก่อนนะ2 ล้าน
2 ล้านเลยเหรอ
2 ล้านบาท
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่
2 เดือน
2 เดือน2 ล้าน
2 ล้าน
คุณต้องมีเงินตรงนี้ใช้แน่ๆมันหมดไปกับอะไรบ้างพี่
มันหมดไปกับเรื่องของเพราะเราไปใช่ไหมเราอยู่2 เดือนเนี่ย
ฮะ
เราต้องจ้างลูกหาบเราต้องจ้างเชอปา
เชอร์ปาที่ว่านี้นะ
เราต้องเสียค่า permit
ครับ
ค่า permit ก็หลายแสนแล้วครับ
ค่าธรรมเนียมของประเทศเขา
ค่าธรรมเนียม ค่าใบอนุญาต
ค่า
ตอนถ้าที่พี่จำไม่ผิดตอนสมัยพี่ไปปีเนี่ย
ครับ
400,000 กว่าบาทนะฮะค่าธรรมเนียม
400,000 กว่าบาท
ฮะ
นะจ่ายครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวฮะ
สมมติพี่ไปปุ๊บถึงไม่ถึงกลับมาพี่จะไปใหม่พี่ต้องจ่ายใหม่
ต้องจ่ายใหม่ต้องจ่ายใหม่
ไม่เกี่ยวถึงไม่ถึง
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยว
แล้วมีค่าอะไรอีกพี่
อาหารที่เราต้องอยู่ทั้ง2 เดือนเนี่ยเขาต้องมีคนแบกไปให้เรา ต้องมีเต็นท์ต้องมีทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นมัน cover อยู่ในนั้นหมด
เราก็ต้องซื้อเนี่ยนะอุปกรณ์นะทุกอย่างแบบนี้นะฮะ
ยังไม่รวมชุดนะหนุ่มจะต้องมีชุดซึ่งหนุ่มต้องลงทุนประมาณ
ไป
3-4 แสนนะค่าชุดนะ
ชุดที่ป้องกันความหนาวเลยแต่ไรนี่นะพี่นะ
ใช่ครับ รองเท้าก็คู่ 3-4 หมื่นแล้ว
รองเท้าโอ้โหทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ไหม ทุกอย่างเสื้อแจ็คเก็ตไอ้ down jacket ตัวนึงก็ 30,000 กว่าแล้ว
ครับ
คือเหมือนว่าซื้อถูกก็ได้นะมือสองก็ได้แต่กลับมาต้องไม่มีนิ้วไง คือ
ก็คือมันของไม่ดีมันก็ทำให้น้ำแข็งกัดเลยนะพี่นะ
มัน น้ำแข็ง โดนความเย็นอย่างเงี้ยมันก็
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ต้องซื้อของดี
ต้องของดี
อ่ะสรุปแล้วก็คือ2 ล้านล่ะ
2 ล้านน่ะแน่ๆ 2 ถึง 3 ล้านนะฮะ
ต่อ2 เดือนนี้นะ โอ้โหผู้ชม การขึ้นเอเวอเรสต์
ครับ
ฝั่งเนปาลกับฝั่งจีนยากง่ายแตกต่างกันยังไงครับ
จะขึ้นยอดมันเป็นมันโง้มอย่างนี้ด้วยฮะมันต้องเอี้ยว
base camp เนี่ยสภาพเป็นไงพี่
หินวิ่งลงมาเนี่ยโดน เสื้อผ้านี่ขาดเลยนะฮะถ้าโดนหัวนี่คือ
ไกลๆ ไม่อยู่
ก็ไม่อยู่แล้วก็ไปเลยนะครับนี่คือความอันตรายคุณจะมีอาการเหมือนปวดไมเกรนเนี่ย20
เลยนะ
เท่าเขาหนุ่มใช่ไหมว่ามันกระโดดลงมาเอาหัวหม่งโลกเลยมันกระโดดลงมาเลยเพราะว่ามันไม่ไหวคือมันตายดีกว่าจริงๆ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ